เซียนเอ๋อ
พี่ชายผู้มีพระคุณ
เซียนเอ๋อ สองวันนี้เจ้าไม่อยู่ข้างกาย ข้าไม่คุ้นเคยเลย ดังนั้น เจ้ากลับมาได้หรือไม่
แต่ข้าทำร้ายบูซิน ข้าทำผิดร้ายแรงมาก
คนที่ทำผิดไม่ใช่เจ้า แต่เป็นข้า ตอนนั้นข้าโกรธมากจนขาดสติ เลยพูดกับเจ้าแรงเกินไป เจ้าจะให้อภัยข้าได้หรือไม่
แต่ซินเอ๋อ นาง
ไม่ต้องห่วง ข้าได้พบวิธีช่วยให้ซินเอ๋อฟื้นคืนพลังแล้ว เจ้ากลับไปกับข้า แล้วช่วยดูแลนางแทนข้าได้หรือไม่
มีวิธีช่วยให้ซินเอ๋อฟื้นตัวได้จริงๆหรอ
แน่นอนว่าจริง พลังลมปราณของนางไม่เพียงแต่จะฟื้นตัว แต่ยังจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ดังนั้น ไปกับข้านะ
ข้าจะสามารถอยู่ข้างกายท่านได้ตลอดไปหรือไม่
ตราบใดที่เจ้าไม่รังเกียจข้า ก็พอแล้ว ดินแดนเทพหงสา นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมดินแดนเทพหงสาถึงกลายเป็นสถานที่รกร้างเช่นนี้
เทพหงสา
พลังของเทพหงสาหายไปแล้ว
เพราะข้า เทพหงสาถึงกับ หัวหน้าตระกูล แย่แล้ว อาณาเขตป้องกันของตระกูลเทพหงสาหายไปอย่างกระทันหัน สัตว์อสูรจำนวนมากกำลังกรูกันเข้ามา
อะไรนะ รีบเตรียมตัวต่อสู้
แต่จำนวนสัตว์อสูรเยอะมาก ด้วยกำลังของตระกูลเราเพียงลำพัง เกรงว่า
ฟังคำสั่งข้า รวมพลทุกคนในตระกูลให้พร้อม และปกป้องผู้อาวุโสกับเด็กๆให้หนีออกไปจากที่นี่
ขอรับ เดี๋ยวก่อน เทพหงสาจากไปเพราะข้า ดังนั้น ข้าจะเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้เอง ท่านผู้อาวุโสแห่งตระกูลเทพหงสา โปรดนำทุกคนไปยังที่ปลอดภัยทั้งหมดเถิด
จะเป็นไปได้ยังไง เมื่อปีก่อนเจ้าช่วยเหลือตระกูลข้าทั้งหมด วันนี้จะปล่อยให้เจ้าต้องเสี่ยงอันตรายอีกได้ยังไง เซียนเอ๋อ เจ้าจงพาวิหกเมคาไปจากที่นี่เถอะ
ดูเหมือนว่าท่านผู้อาวุโสเฟิงจะไม่เชื่อมั่นในพลังของข้า
นี่คือพลังอะไรกัน พลังของหยุนเช่อถึงกับก้าวไปถึงขั้นนี้แล้วงั้นหรอ?
หยุนเช่อ เมื่อครู่นี้เจ้า
สัตว์อสูรพวกนี้เปลี่ยนนิสัยไปเพราะได้รับอิทธิพลจากพลังงานมืดบางอย่าง ข้าบังเอิญมีพลังแห่งแสงที่สามารถทำให้พวกมันสงบลงได้
ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้
พี่ชายผู้มีพระคุณ สัตว์อสูรพวกนี้ต่อไปจะยังได้รับผลกระทบจากพลังลมปราณแห่งความมืดอีกไหม
พลังลมปราณแห่งแสงที่ข้าปลดปล่อยออกไป ไม่สามารถทำให้สัตว์อสูรสงบลงได้ตลอดไป
พ่อจ๋า อย่างนั้นพวกเราควรย้ายออกจากที่นี่ไหม ตอนนี้ไม่มีการคุ้มครองของท่านเทพของสาแล้ว พวกเราไม่สามารถขอให้พี่ชายผู้มีพระคุณมาช่วยได้ทุกครั้ง
นี่
ข้าลืมไปเลย
นี่คือเขตแดนใหม่ของเทพหงสางั้นเหรอ
หัวหน้าตระกูล
เขาจะเป็นเทพองค์ใหม่ของตระกูลเทพหงสาที่เหลืออยู่ของพวกเราได้ไหม เขาไม่ใช่ แต่เขาทัดเทียมกับเทพหงสา
ประมุขเฟิง หากไม่มีพลังภายนอกมากระทบ ค่ายกลนี้สามารถอยู่ได้ประมาณสองร้อยปี ทุกๆสองร้อยปี ข้าจะกลับมาเสริมพลังอีกครั้ง
ขอบคุณนะ หยุนเช่อ
ขอบคุณ พี่ชายผู้มีพระคุณ
ประมุขเฟิง เราสองคนไม่จำเป็นต้องพูดขอบคุณกันหรอก เซียนเอ๋อ ตอนนี้สามารถไปกับข้าได้ไหม
พี่ชายผู้มีพระคุณจะไปที่ไหน
ทวีปเจิ้นหยุน
ทวีปเจิ้นหยุนเหรอ
ข้าสงสัยว่าแหล่งที่มาของความวุ่นวายของสัตว์อสูรอยู่ที่นั่น ทวีปเจิ้นหยุน เหวเจิ้นหยุน
พี่ชายผู้มีพระคุณ ทำไมที่นี่ถึงมีพลังมืดรุนแรงขนาดนี้
ข้าเองก็ไม่แน่ใจนัก เมื่อก่อนข้าพบที่นี่โดยบังเอิญ เซียนเอ๋อ ข้าจะลงไปตรวจสอบ รอข้าอยู่ที่นี่นะ
พี่ชายผู้มีพระคุณ ข้าจะไปกับท่าน
ไม่ได้ พลังข้างล่างนี้เจ้ารับมือไม่ไหวแน่ อย่างที่คิด กลิ่นอายความมืดที่นี่รุนแรงขึ้นหลายเท่า ไม่แปลกใจเลยที่พลังปีศาจรั่วไหลออกมาอย่างหนักหน่วงขนาดนี้ เผลอแป๊บเดียวก็หกปีแล้ว เราได้พบกันอีกครั้งแล้ว วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ